จริงๆแล้วในงานที่กรุงเทพอะค่ะก็อาจจะไม่ได้มีพิธีหมั้นอะไรเลย ก็จะเป็นแลกแหวนแล้วก็ช่วงเช้าจะเป็นทานข้าวกับญาติทางญาตินะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นฉลอง ซึ่ง
บอกได้ไหมคะ
บอกได้แล้ว 15 มีนาคมนี้ค่ะ
ว้าว15 มีนานี้
พี่หนูยังไม่ได้ทำการ์ดเลย
แต่ว่าบอกไปแล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะการเตรียมงานเป็นไงบ้าง
อุ้ยมันจวนแล้วค่ะทุกคนมันแบบ
เออจวนแล้ว
มันก็แบบว่า เริ่ม รีบตอนนี้คือทุกอย่างมันหนูเหมือนเขาเรียกว่าไงอะ ไฟลนต้นอะ
เออ
แล้วคือเข้าใจละทำไมคนถึงเขาต้องแบบเตรียมงานแบบว่าเนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้วุ่นวายมากค่ะตอนนี้ ว่า ตอนนี้หูหนูว่าน่าจะประมาณ 40% ก็มีคือมีพี่ๆทาง organize แล้วค่ะที่เขาช่วยจัดสรรให้ อาหารที่โรงแรมก็ยังไม่ได้ชิม มีขั้นตอนเยอะมากอะค่ะ แล้วก็ มันตื่นเต้นแล้วเริ่ม <laughs> ตื่นเต้นแล้วค่ะตอนนี้
พี่เปอร์ตื่นเต้นไหมคะ
พี่ก็ตื่นเต้นกว่าหวานะ อย่างหวายังรู้สึกว่าเหมือนเราได้ใส่ชุดแต่งงานบ่อยอะเพราะเราเล่นละครเยอะ เราก็จะแบบว่า ก็ใส่ชุดเจ้าสาวก็เป็นสีขาวปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บอสเลยครับ
แต่พี่เปอร์เขาก็จะมีความแบบว่า หนูว่ารู้สึกได้ว่าเขาตื่นเต้นมากๆ
ไม่งั้นอยากให้อธิบายนิยามว่าเปอร์ตื่นเต้นยังไงเพราะเราเห็นเขาก็นิ่งเขาไม่ได้มี มันตื่นเราที่สัมผัสได้ว่าโอ๊ยเขาตื่นเต้นกว่าเรา
เขาก็จะเดินมาพูดกับเราว่า ดีเนาะมันเหมือนเราจีบกันใหม่ๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันคือการใช้เวลาด้วยกันตอนนี้มันเหมือนเราทำงานกลุ่มชิ้นหนึ่งด้วยกันอยู่แล้วมันเป็นกลุ่มแค่แบบว่าเรากับเขามันคือการแบบว่า เขาชอบสิ่งนี้เราชอบสิ่งนี้แล้วเอามารวมกันมาอยู่ในงานที่เป็นแบบเป็นงานกลุ่มของเรา มันก็เลยรู้สึกว่า ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ถ้าจะทะเลาะก็ต้องทะเลาะตอนนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้ทะเลาะไม่ทะเลาะพี่แต่
กำลังจะกำลัง อ๋อไม่ทะเลาะใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะค่ะแต่ว่าโอเคหนูว่าพอเรื่องแต่งงานอ่ะมันจะเป็นเหมือนงานชิ้นเดียวเหมือนงานชิ้นเอกของเราอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ พี่ว่าอย่างนี้ดีไหมแต่ว่ามันไม่ได้นะพี่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบขัดกันนิดนึงซึ่งสุดท้ายแล้วแน่นอนว่าเขาก็ต้องยอมเรา
ไม่งั้นพี่ถามว่าเราตื่นเต้นงานแต่งหรือเราตื่นเต้นที่เราจะได้เป็นสามีภรรยาตามถูกต้องตามกฎหมาย
เออ
คือหนูว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าหนูเป็นคนที่แบบ สมมติอยู่หน้างานอะแล้วจะเป็นคนชอบจัดแจงตอนนี้เป็นห่วงตัวเอง
อ๋อจริงเหรอ
จะแบบว่าเฮ้ยพี่ยกเก้าอี้อะไรมาไว้ตรงนี้สิอะไรเงี้ยจะเป็นคนแบบเหมือนพอหน้างานแล้วเราจะเป็นคนแบบนี้
อ๋อซ้ายตาแจงขวาทางกระแขกอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยพี่เปอร์ก็อาจจะ บอกเราไว้ว่าพอวันงานก็อยากให้หวาแบบ
สวย
มีความสุขไปเลยอะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามนั้นไปอะไรอย่างเซึ่งตอนเนี้ยเอาจริงหนูก็เริ่มตื่นเต้นแล้ว
เออเออ อ่ะ
หลังจากที่สัมภาษณ์กับพวกพี่มาไม่ค่อยตื่นเต้นเลยแล้วก็ชิลมาก
เออ เออ
พอมันพ้นปีปุ๊บเฮ้ยมันไวมากเลยตอนเนี้ยหนูก็แบบ
การไม่งั้นพี่ถามอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเรายังรักกันเสมอเพราะว่าระยะเวลาที่เราคบมามันยาวมาก
เอาจริงแล้ววันที่จะแต่งงานจริงเป็นวันครบรอบ10 ปีค่ะ เราเลือกวันนั้นเพราะว่า ทุกวันที่15แต่ละเดือนอ่ะถ้าคนตามเราอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความหมายสำหรับเราสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบว่า เราอยากให้ตรงเนี้ยเป็นความสม่ำเสมอต่อไปเรื่อยๆค่ะก็เลยเลือกวันที่15
จะได้จำได้
จริงๆจำได้อยู่แล้วแหละแต่ว่า มันไม่จำความเขาเรียกไงอ่ะเรากับเขาคิดตรงกันที่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ เลิกดีก็ได้แต่มันเป็นวันที่เราสองคนมีความหมายต่อกันมากกว่า
การ์ดยังไม่ได้ทำแขกรับเชิญแขกร่วมงาน
ใช่
เท่าไหร่ยังไงประมาณ
แขกร่วมงานเมื่อกี้เพิ่งเชิญที่งานเนี่ยประมาณนิดนึงค่ะคือเหมือนพอเจอใครก็จะแบบเฮ้ยต้องแบบบอกเขาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นช่วงที่หลายๆคนเดินทางต่างประเทศเหมือนกัน
นิดนึง
ช่วงใกล้ summer
สเกลงาน
อะไรนะคะ
จะเก็บงานเป็นยังไงเป็นสไตล์เราสไตล์พี่เปอร์
น่าจะใหญ่แน่เลย
ก็ แขกพี่เปอร์ก็ค่อนข้างที่จะมีประมาณนึงเลยค่ะแต่ของหวาก็จะมีเพื่อนๆนักแสดงเพราะว่าเราก็ทำงานตรงนี้มา10 ปีแล้วเหมือนกันก็จะมีเพื่อนต่างช่องด้วยเพื่อนเพื่อนเขาเรียกว่าไงเพื่อนในวงการบันเทิงแล้วกันเนาะค่ะ
เรามีอะไรบอกกับผู้ชายคนนี้ไหมว่าพี่เปอร์ผมเออดีใจ ว่าจีบเรามาตั้งนานทำไมวันนี้
หนูเป็นคนจีบเขาอะดิ
อ๋อเหรอ
หนูเป็นคนจีบเขาอะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะวันนี้สำเร็จแล้วเรา
สำเร็จแล้ว
จะแต่งงานกับเขา
สมน้ำหน้า พูดเล่นพูดเล่น
มีขอบคุณเขาหรือมีความในใจที่บอกเขาว่าเออพี่มีอีกไม่กี่วันกี่เดือนมันก็จะถึงวันที่เราจะใช้ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการ
พูดเล่นค่ะ ก็ตอนนี้เฝ้ารอว่าชีวิตคู่ในอนาคตของเราจะเป็นยังไงแต่ก็อยากจะขอบคุณพี่เปอร์ที่ เคียงข้าง อยู่ตรงนี้เป็น partner ที่ดีที่สุดในชีวิตหวาตั้งแต่หวาเคยเจอมาก็เอาขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เคียงข้างกันแล้วก็เลือกจะจับมือมาเดินด้วยกันต่อไป <laughs> จะร้องไห้
เฮ้ย
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสต่อเลยใช่ไหมคะแต่งจดเลย
เนี่ยค่ะก็จริงๆพี่เปอร์ก็ชวนจดอยู่แต่ว่าหวาก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวพอดีหวาเดินทางต่างประเทศด้วยเดือนหน้าก็เลยเรื่องเอกสาร
เอกสาร
มันจะแบบไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะพวก วีซ่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องสะดวกเหมือนกัน
แล้วสะดวก
ใช่ค่ะก็คงไม่ได้ fix ว่าจะแบบ จดเมื่อไหร่
ก็คือ15นี่คือแต่งวันเดียวพิธีเดียวหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็จะจบที่วันที่15มีนา
เรื่องคนนี้นะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ